แอฟเผยผลตรวจโควิด พร้อมทั้งขอบคุณทุกความห่วงใย แอฟ ทักษอรนะคะก็กลายเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความเสี่ยงติดเชื้อโควิดนะคะ หลังจากที่ไปร่วมเวิร์กช็อปกับนางเอกสาวหมวยแพนเค้กนั่นเองค่ะ และทราบภายหลังว่าแพนเค้กติดโควิด แต่ในระหว่างที่เวิร์กช็อปทุกคนได้ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา และจากเรื่องดังกล่าวทำให้แอฟนะคะต้องกักตัว สิบสี่ วันค่ะ รวมทั้งไปตรวจโควิดเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งผลปรากฏว่าเป็นลบนะคะ คือไม่ติดโควิด โดยแอฟนะคะได้โพสต์ข้อความลง ไอ จี Story ว่า ผลตรวจออกแล้วค่ะ ผลเป็นลบ ขอบคุณสำหรับทุกความห่วงใย ดูแลตัวเองกันดีๆนะคะ ขอให้ทุกคนแข็งแรงปลอดภัยค่ะ